เมื่อคุณถูกมองว่าไร้ค่า ถูกทำร้ายด้วยคำพูดหรือการกระทำ อย่าเพิ่งรีบตอบโต้ด้วยโทสะ เพราะความโกรธจะทำให้ใจคุณยิ่งไร้ค่าไปจริงๆ จงหยุดนิ่ง หันกลับมาเห็นคุณค่าภายในใจ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพแห่งการพ้นทุกข์อยู่แล้ว คุณค่าแท้จริงของชีวิต ไม่ได้วัดจากคำพูดของผู้อื่น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยกย่องหรือการเหยียดหยาม แต่ขึ้นอยู่กับจิตที่ตั้งมั่นในธรรม หากเรายืนหยัดด้วยสติ มีเมตตา มีขันติอดทน สิ่งที่คนอื่นทำร้ายเราจะกลับกลายเป็นครูสอนให้ใจเราแข็งแกร่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่เห็นค่าของตนเอง คือคนที่ไม่ยอมให้ความชั่วของผู้อื่น มาทำลายความดีที่เราสร้าง ดังนั้น เมื่อถูกมองว่าไร้ค่า จงยืนหยัดด้วยศีล ด้วยธรรม ด้วยความจริงใจ แล้วคุณจะเห็นว่า ความไร้ค่าที่เขามอบให้ จะกลายเป็นแสงสว่างให้คุณก้าวข้าม แท้จริงแล้ว คุณค่าของชีวิต อยู่ที่ใจที่บริสุทธิ์ ใจที่มั่นคงในธรรม และใจที่ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดใดๆของโลกนี้ เมื่อเราเดินอยู่บนเส้นทางชีวิต ย่อมมีทั้งคนที่เห็นคุณค่า และคนที่มองข้ามคุณค่า บางครั้งคำพูดเพียงประโยคเดียว ก็ทำให้ใจเราสั่นไหว ทำให้เราคิดว่าตัวเองไร้ค่า แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าสอนว่า คุณค่าของชีวิตนั้น ไม่ได้อยู่ที่ปากของใคร แต่อยู่ที่ใจของเราเอง หากใจเรายึดมั่นในธรรม มีศรัทธาในความดี แม้ใครจะดูถูก จะเหยียบย่ำ จะกล่าวร้าย ใจก็ยังคงสว่าง เหมือนดอกบัวที่ผุดขึ้นจากโคลน ต่อให้โคลนตอมอสกปรกเพียงใด กลีบบัวก็ยังคงขาวสะอาด ไม่ถูกโคลนเปื้อน เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้คำพูดของใคร มาทำลายความดีที่คุณได้สร้าง อย่าปล่อยให้การกระทำของคนอื่น มาพรากศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ตั้งมั่นอยู่ในใจคุณ เพราะคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่การเป็นที่รักของทุกคน แต่คือการมีจิตใจที่ไม่หลงไปตามกิเลส พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน หากคุณยังไม่เห็นค่าตัวเอง จะหวังให้ใครมาเห็นค่าได้อย่างไร จงเริ่มจากการมีสติ มองเห็นจุดแข็ง มองเห็นความดี และเดินต่อไปด้วยเมตตา เมื่อคุณยืนหยัดบนเส้นทางธรรม ความทุกข์ก็จะเบาบาง ความสงบก็จะปรากฏ และแสงแห่งปัญญาจะส่องใจให้เห็นทางออก อย่าลืมว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะถูกมองว่าไร้ค่า แท้จริงแล้วคือบททดสอบ เพื่อให้เราได้ฝึกใจ ได้เรียนรู้ความอดทน และได้ยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น เพราะทุกการสบประมาท ทุกการกดขี่ ทุกคำดูถูก ล้วนเป็นเชื้อไฟที่เผากิเลส และทำให้เรามีโอกาสเข้าถึงธรรมมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจงใช้ธรรมะเป็นเกราะกำบัง ใช้เมตตาเป็นเกราะป้องกัน ใช้สติเป็นเพื่อนร่วมทาง แล้วคุณจะพบว่าแม้จะถูกมองว่าไร้ค่าในสายตาใคร แต่ในสายตาของธรรม ชีวิตคุณช่างมีค่ามากมายมหาศาล เมื่อถูกมองว่าไร้ค่า ใจของเรามักจะหวั่นไหว มักจะตั้งคำถามว่า เรามีค่าแค่ไหน ชีวิตนี้ยังมีความหมายหรือไม่ แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าสอนว่า ความมีค่าของมนุษย์ ไม่ได้วัดที่คำพูดของคนอื่น ไม่ได้วัดที่ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้วัดที่ชื่อเสียงเกียรติยศ คุณค่าที่แท้จริง วัดได้จากจิตที่ตั้งมั่นในความดี วัดได้จากการประพฤติธรรม และวัดได้จากการไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะต่อให้ใครจะดูถูก ต่อให้ใครจะพูดจาเหยียดหยาม ต่อให้ใครจะทำให้เราบอบช้ำเพียงใด ถ้าใจเรายังมีสติ ถ้าใจเรายังมั่นคง ถ้าใจเรายังไม่ตกไปตามอำนาจโกรธเกลียด ใจนั้นย่อมสูงส่งกว่าคำพูดใดๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชนะตนเอง ประเสริฐกว่าชนะคนอื่น เพราะการที่เราไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ การที่เราอดทนต่อถ้อยคำและการกระทำที่ไม่เป็นธรรม นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง เป็นชัยชนะที่ยั่งยืน ไม่ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ต้องการคำสรรเสริญ แต่เป็นชัยชนะที่ทำให้ใจสงบและบริสุทธิ์ เมื่อคุณถูกมองว่าไร้ค่า จงน้อมใจระลึกว่า เราจะยึดมั่นในศีล เราจะยึดมั่นในธรรม เราจะไม่ให้ความชั่วทำลายความดีที่เราสร้าง เพราะทุกการกดดัน ทุกความทุกข์ ทุกการสบประมาท ล้วนเป็นบทเรียนที่ธรรมะส่งมาให้ เพื่อให้เราได้เติบโต เหมือนเหล็กที่ถูกเผาไฟ ยิ่งร้อน ยิ่งแข็งแกร่ง ฉันใด ใจก็ฉันนั้น ยิ่งผ่านความทุกข์ ยิ่งผ่านการถูกเหยียบย่ำ ก็ยิ่งกลายเป็นใจที่มั่นคงและบริสุทธิ์ แท้จริงแล้ว ชีวิตคนเราไม่อาจหลีกเลี่ยงคำพูดของโลก ไม่อาจห้ามความคิดของผู้อื่น แต่เราสามารถควบคุมใจตนเองได้ หากใจไม่หวั่นไหว หากใจไม่ยอมแพ้ต่อความโกรธ หากใจยังเดินบนหนทางแห่งสติและปัญญา แล้ววันหนึ่ง คุณจะมองเห็นว่า คำว่า ไร้ค่า ที่เขามอบให้ แท้จริงคือบททดสอบที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าของชีวิตได้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม คนเราทุกคน ล้วนอยากได้รับการยอมรับ อยากได้รับความรัก อยากได้รับการเห็นคุณค่า แต่เมื่อไม่ได้สิ่งเหล่านั้น ใจก็มักจะหม่นหมอง มักจะท้อแท้ มักจะโทษตนเอง ว่าไม่มีค่า ว่าไม่ดีพอ แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าสอนว่า ความทุกข์เช่นนี้เกิดขึ้นเพราะอวิชชา เพราะเราไม่รู้ตามความเป็นจริง ความจริงคือ คำพูดของคนอื่น ความคิดของคนอื่น เป็นเพียงเสียงที่ผ่านเข้ามา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีเสียงใดจะมาลบล้างคุณค่าของความดีที่เราทำ ไม่มีคำพูดใด จะมาทำให้ใจที่ตั้งมั่นในศีลและธรรม กลายเป็นสิ่งไร้ค่าได้ หากเราเอาใจไปผูกกับการยอมรับ ใจก็จะเป็นทาสของคำพูด หากเราเอาใจไปผูกกับคำชม ก็จะหวั่นไหวเมื่อเจอคำตำหนิ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่เห็นโลกตามความจริง ย่อมรู้ว่า โลกธรรมแปดนั้นไม่มีสิ่งใดจีรัง มีได้ก็มีเสีย มีสรรเสริญ ก็มีนินทา มีสุข ก็มีทุกข์ มีชื่อเสียง ก็มีความเสื่อม เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะไม่หวั่นไหว ต่อให้ถูกตราหน้าว่าไร้ค่า ใจก็ยังมั่นคง ต่อให้ถูกเหยียดหยาม ใจก็ยังตั้งอยู่บนฐานแห่งสติ เพราะเรารู้แล้วว่า คุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโลกธรรม แต่ขึ้นอยู่กับธรรมะที่ตั้งมั่นในใจเรา ดังนั้น หากคุณถูกมองว่าไร้ค่า จงกลับมามองที่ตนเอง ถามตนเองว่า เรายังรักษาศีลอยู่หรือไม่ เรายังพูดความจริงหรือไม่ เรายังทำสิ่งที่ไม่เบียดเบียนหรือไม่ หากคำตอบคือใช่ นั่นแหละคือคุณค่าที่แท้จริง คุณค่าแห่งชีวิตที่ไม่มีใครมาพรากไปได้ และเมื่อคุณยืนหยัดด้วยธรรมะ วันหนึ่งคนที่เคยมองคุณว่าไร้ค่า อาจจะได้เรียนรู้จากการกระทำและความอดทนของคุณ เพราะธรรมะไม่ต้องการคำอธิบายมากมาย เพียงแค่คุณดำเนินชีวิตด้วยความดี ความจริง ความเมตตา ธรรมะก็จะเปล่งประกายออกมาเอง ในเส้นทางแห่งชีวิต ไม่มีใครหนีพ้นการถูกติเตียน ไม่มีใครรอดพ้นจากการถูกดูถูกเหยียดหยาม แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ยังถูกกล่าวหาด้วยถ้อยคำที่ไม่เป็นจริง ยังถูกใส่ร้ายด้วยวาจาที่บิดเบือน แต่พระองค์มิได้หวั่นไหว มิได้โกรธตอบ มิได้เกลียดชัง พระองค์ทรงใช้เมตตา ใช้ขันติ และใช้ปัญญาเป็นเกราะกำบังใจ นี่คือแบบอย่างที่สอนให้เรารู้ว่า คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เสียงภายนอก แต่อยู่ที่ความมั่นคงภายใน หากใจเราตั้งอยู่ในสติ หากใจเราไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม ใจนั้นย่อมเป็นอิสระ อิสระจากความโกรธ อิสระจากความเกลียด อิสระจากความรู้สึกไร้ค่า ทุกครั้งที่ถูกสบประมาท ให้ระลึกว่านี่คือผลกรรมเก่าที่เรากำลังชดใช้ ทุกครั้งที่ถูกดูถูก ให้ตระหนักว่า นี่คือโอกาสที่ธรรมะส่งมา เพื่อให้เราได้ฝึกขันติและความอดทน เพราะแท้จริงแล้วไม่มีใครสามารถทำร้ายเราได้ หากใจเราไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาครอบงำ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จได้ด้วยใจ หากใจเรายังมั่นคงในธรรม ต่อให้ถูกโลกทั้งโลกมองว่าไร้ค่า ใจก็ยังเปล่งแสงสว่าง เหมือนดวงจันทร์ที่ยังคงส่องสว่าง แม้จะถูกเมฆหมอกปกคลุม แสงจันทร์ก็มิได้ดับหายไป เพราะฉะนั้น อย่าเสียเวลาไปตาหาคุณค่าจากสายตาของผู้อื่น แต่จงสร้างคุณค่าจากการกระทำของตนเอง จากศีลที่รักษา จากธรรมที่ยึดมั่น จากเมตตาที่เกื้อกูลผู้อื่น คุณค่าที่แท้จริง คือคุณค่าที่ใจเราสร้าง และไม่มีใครพรากไปได้ เมื่อคุณยืนหยัดในธรรมะ ใจคุณจะมั่นคงเหมือนภูเขา เมื่อคุณดำรงอยู่ด้วยความดี ใจคุณจะสงบเหมือนสายน้ำ และเมื่อคุณไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของโลก ใจคุณจะสว่างเหมือนแสงตะวัน เมื่อเราเข้าใจหลักธรรม เราจะเห็นว่าทุกคำพูดที่คนอื่นมอบให้ เป็นเพียงเสียงสะท้อนของความคิดเขา มิใช่ความจริงแท้ของชีวิตเรา ถ้าเขามองเราไร้ค่า ก็เป็นเพียงมุมมองของเขา แต่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เพราะชีวิตของเรายังเต็มไปด้วยโอกาสที่จะสร้างบุญกุศล ยังเต็มไปด้วยหนทางที่จะก้าวสู่ความดีงาม พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติ ไม่หลงไปตามคำชม ไม่หวั่นไหวไปตามคำนินทา เพราะคนที่หวั่นไหว ย่อมถูกลากจิตให้ขึ้นลงไปตามโลกธรรม วันใดได้ยินคำสรรเสริญก็ยินดี วันใดได้ยินคำนินทาก็เป็นทุกข์ ใจเช่นนี้ย่อมไม่มั่นคง แต่ถ้าใจตั้งมั่นอยู่ในธรรม ใจนั้นจะสงบ จะหนักแน่น จะไม่หวั่นไหวต่อคำใดๆ ลองพิจารณาเถิดว่า ถ้าเราโกรธตอบ เท่ากับเราได้เผาใจตนเอง ถ้าเราเกลียดชัง เท่ากับเราได้สร้างกรรมใหม่ซ้อนกรรมเก่า แต่ถ้าเราอดทน ถ้าเราให้อภัย ถ้าเราใช้เมตตาตอบแทน ใจเราจะสูงขึ้น และเราจะตัดวงจรของเวรกรรม เพราะแท้จริงแล้ว ความทุกข์ที่มาจากการถูกดูถูก เป็นเพียงเงาที่ผ่านเข้ามาในใจ ถ้าเราปล่อยให้เงานั้นอยู่ ใจก็จะมืดมน แต่ถ้าเรามีสติ มองเห็นเงานั้นเพียงชั่วคราว ใจก็จะกลับมาดว่าง นี่คือปัญญาที่พระพุทธเจ้าสอน ให้เราเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืน ดังนั้น อย่ามองหาคุณค่าจากภายนอก แต่จงสร้างคุณค่าจากภายใน เพราะเมื่อใจมั่นคงในศีล ใจสว่างในธรรม ใจเต็มด้วยเมตตา ไม่มีใครบนโลกนี้จะพรากคุณค่าของชีวิตคุณไปได้ เมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยธรรม ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเอง เมื่อคุณยืนหยัดในความดี แม้โลกจะไม่เห็นค่า แต่ฟ้าดินย่อมรับรู้ และเมื่อถึงวันสุดท้ายของลมหายใจ สิ่งที่ติดตามคุณไป ไม่ใช่คำชม ไม่ใช่คำนินทา แต่คือกรรมดีที่คุณได้กระทำ เมื่อเรามีปัญญา เราจะเห็นว่า คำพูดที่ทำร้ายเรา ความคิดที่กดขี่เรา ล้วนเป็นเพียงเงาสะท้อนแห่งกิเลสของผู้อื่น ถ้าใจเราไปรับเอา ใจก็จะมืดมน แต่ถ้าใจเราปล่อยวาง ใจก็จะเบิกบาน และกลับคืนสู่ความสงบ พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ล้วนมีเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ถ้าใครมองเราไร้ค่า อาจเพราะเขามีความอิจฉา มีความโกรธ มีความไม่รู้ หรืออาจเป็นผลกรรมที่เราต้องเผชิญ แต่สิ่งเหล่านั้นมิใช่เครื่องกำหนดคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตเรา คุณค่าของชีวิตอยู่ที่การฝึกตน อยู่ที่การลดละกิเลส อยู่ที่การมีเมตตาต่อผู้อื่น เพราะต่อให้ทั้งโลกมองไม่เห็นค่า แต่ถ้าเรามีศีล มีธรรม มีความจริงใจ ใจเราย่อมสว่างและมั่นคง ดุจดังเปลวเทียน แม้ถูกลมพัดแรงเพียงใด หากปกป้องด้วยกระจกแห่งสติ แสงนั้นก็ยังส่องสว่างไม่ดับไป เมื่อถูกกล่าวหาด้วยคำไม่จริง ให้ใช้ความเงียบเป็นคำตอบ เมื่อถูกทำร้ายด้วยการกระทำ ให้ใช้เมตตาเป็นเกราะกำบัง เพราะผู้ที่มีสติ ผู้ที่อดทน ผู้ที่ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ย่อมเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ชัยชนะเช่นนี้ ไม่ใช่ชัยชนะที่เอาชนะคนอื่น แต่เป็นชัยชนะที่เอาชนะใจตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนพาลย่อมไม่รู้ว่าเขากำลังทำกรรม ส่วนบัณฑิตย่อมรู้และไม่ทำตาม เพราะฉะนั้นจงเลือกเป็นบัณฑิต ไม่ใช่ผู้พาล เมื่อใครทำชั่ว เขาก็แบกผลแห่งชั่ว เมื่อใครทำดี เขาก็ได้ผลแห่งดี กฎแห่งกรรมนี้ยุติธรรมเสมอ ดังนั้น อย่าเสียเวลาพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น แต่จงพิสูจน์ด้วยการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามธรรม เมื่อคุณยืนหยัดด้วยศีล เมื่อคุณมั่นคงด้วยธรรม เมื่อคุณกรุณาด้วยเมตตา คุณก็ได้สร้างคุณค่าที่แท้จริงให้ชีวิตแล้ว แท้จริงแล้ว ชีวิตของคนเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำพูดของใคร แต่ถูกกำหนดด้วยการกระทำและเจตนาของตนเอง เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด คือสิ่งที่จะกลับมาสร้างคุณค่าหรือทำลายคุณค่าของเราเอง ถ้าเราถูกดูถูก แต่ยังทำดี ยังรักษาศีล ยังไม่เบียดเบียนใคร นั่นคือคุณค่าที่แท้จริง ถ้าเราถูกเหยียดหยาม แต่ยังให้อภัย ยังมีเมตตา ยังไม่เก็บโกรธไว้ในใจ นั่นคือคุณค่าที่สูงส่ง และถ้าเราถูกมองว่าไร้ค่า แต่เรายังพัฒนาตนเอง ยังยืนหยัดในหนทางธรรม วันหนึ่งโลกจะเห็นว่า เรามีค่ามากกว่าที่เขาคิด เพราะคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอก แต่คือสิ่งที่ธรรมะยืนยัน ไม่ใช่สิ่งที่โลกสรรเสริญหรือเย้ยหยัน แต่คือสิ่งที่ใจเราสงบและมั่นคง จงระลึกไว้เสมอว่า โลกนี้มีทั้งผู้ที่เข้าใจและผู้ที่ไม่เข้าใจ มีทั้งผู้ที่ยกย่องและผู้ที่ดูถูก เราห้ามปากของใครไม่ได้ แต่เราห้ามใจตัวเองได้ เราควบคุมความคิดของใครไม่ได้ แต่เราควบคุมเจตนาของตัวเองได้ ดังนั้น เมื่อใจเราตั้งมั่นในสติ เมื่อใจเรายึดเหนี่ยวในเมตตา เมื่อใจเราสว่างด้วยปัญญา เราจะไม่หวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง เราจะไม่ตกเป็นทาสของคำพูด แต่เราจะเป็นนายของใจ เดินอย่างสงบ เดินอย่างมั่นคง และเดินอย่างผู้ที่เข้าใจความจริงของชีวิต เพราะที่สุดแล้ว ทุกถ้อยคำล้วนดับไป ทุกความเห็นล้วนแปรเปลี่ยน แต่ธรรมะที่เราปฏิบัติ จะคงอยู่ในใจไปชั่วชีวิต และจะตามเราไป แม้ในภพหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่มีปัญญาจะไม่วิ่งตามเสียงปรบมือ และจะไม่ตกใจเมื่อถูกตำหนิ เพราะทั้งคำชมและคำนินทา ก็เป็นเพียงเสียงแห่งโลกธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดคงทน เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ใจเราจะเริ่มเป็นอิสระ เราจะไม่ปล่อยให้ใจหวั่นไหวไปกับกระแส เหมือนเรือนที่ยึดเสาด้วยความมั่นคง ต่อให้ลมแรงเพียงใด ก็ไม่อาจพัดให้เรือนนั้นพังลง ใจที่ตั้งมั่นในธรรม ก็เป็นเช่นนั้น ต่อให้คำพูดจะทำร้าย ต่อให้สายตาจะดูถูก ใจก็ยังคงสงบและหนักแน่น สิ่งที่ควรห่วงไม่ใช่ว่าใครมองเราไร้ค่า แต่คือเราจะทำให้ชีวิตนี้ไร้ค่าด้วยการละเลยธรรมะหรือไม่ เพราะถ้าเราใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่สร้างบุญ ไม่ละบาป ไม่ฝึกตน ชีวิตนั้นต่างหากที่ไร้ค่าอย่างแท้จริง แต่ถ้าเรารักษาศีล เจริญสติ มีเมตตา และเพียรละกิเลส แม้ใครจะไม่เห็นค่า ชีวิตนี้ก็คือชีวิตที่เปี่ยมด้วยคุณค่า แท้จริงแล้ว ความทุกข์ที่มาจากการถูกเหยียดหยาม ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคำพูดของเขา แต่เกิดขึ้นเพราะใจเราไปรับเอาคำนั้นมา เกิดขึ้นเพราะเราไปยึดถือเสียงนั้นเป็นความจริง ถ้าใจเรารู้จักปล่อยวาง ถ้าใจเราเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง คำเหล่านั้นก็จะกลายเป็นเพียงเสียงลมผ่านหู ไม่อาจทำร้ายใจได้ จงจำไว้ว่า โลกนี้อาจไม่ยกย่องคุณ แต่อย่าให้ใจคุณตกต่ำเพราะคำพูดของโลก โลกนี้อาจไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำ แต่อย่าได้หยุดทำความดีเพียงเพราะเขามองไม่เห็น เพราะคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่โลกมอบให้ แต่คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นด้วยมือและใจของตนเอง ผู้ที่มองไม่เห็นค่าในตัวเรา แท้จริงแล้วเขามองไม่เห็นคุณค่าในตนเอง เพราะคนที่ใจเต็มไปด้วยอวิชชา เต็มไปด้วยกิเลส มักจะเห็นแต่ข้อบกพร่องของผู้อื่น มักจะใช้วาจาเป็นอาวุธ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามธรรม จะรู้จักใช้วาจาเป็นเครื่องเกื้อกูล จะใช้คำพูดเป็นสะพานแห่งเมตตา ไม่ใช่กำแพงแห่งความเกลียดชัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า วาจาที่เปรียบเหมือนดอกไม้ จะให้ความสุขทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟัง แต่ถ้อยคำที่เปรียบเหมือนหอกดาบ ย่อมทำร้ายทั้งผู้อื่น และย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง ดังนั้น เมื่อถูกทำร้ายด้วยคำพูด จงใช้ความเงียบเป็นเกราะ ใช้เมตตาเป็นคำตอบ เพราะนั่นคือปัญญาของผู้มีธรรมะ ชีวิตที่มีค่าไม่ได้อยู่ที่ว่าใครยกย่อง ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครตำหนิ แต่อยู่ที่ว่าเรารักษาธรรมไว้ในใจได้หรือไม่ ถ้าเรารักษาศีล แม้ไม่มีใครเห็น แต่ใจเราจะเป็นพยาน ถ้าเรามีเมตตา แม้ไม่มีใครสรรเสริญ แต่จักรวาลจะสะท้อนกลับมาด้วยความดีงาม จงอย่าลืมว่าทุกสิ่งที่คนอื่นมอบให้เรา ไม่ว่าจะเป็นคำชม หรือคำนินทา เป็นเพียงสมบัติชั่วคราว แต่สิ่งที่เรามอบให้ตนเอง คือการฝึกสติ การเจริญปัญญา การละบาปทำความดี สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือสมบัติแท้จริง เป็นสมบัติที่ติดตามไปแม้ในภพหน้า เป็นสมบัติที่ไม่มีใครมาพรากไปได้ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณถูกมองว่าไร้ค่า อย่าได้ท้อแท้ อย่าได้หมดหวัง แต่จงใช้โอกาสนี้เป็นการฝึกใจ ฝึกขันติ ฝึกการให้อภัย เพราะยิ่งถูกกดดันมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น เหมือนทองที่ผ่านไฟ ยิ่งถูกเผา ก็ยิ่งบริสุทธิ์ จงอย่าเสียเวลาไปกับการพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น แต่จงใช้ชีวิตนี้พิสูจน์ด้วยการรักษาศีล ด้วยการตั้งสติ ด้วยการฝึกปัญญา เพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สายตาของใคร แต่อยู่ที่ใจเราที่ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม เมื่อเราลดกิเลสได้ ใจก็จะเบา เมื่อเรามีเมตตา โลกก็จะสงบ และเมื่อเรายืนหยัดในธรรม ชีวิตนี้ก็จะเต็มไปด้วยคุณค่า นี่แหละคือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ หนทางที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ เพื่อพ้นทุกข์และพบความสงบที่แท้จริง